สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่หกสิบเอ็ด แล้วช่วงนี้จะหายจากคลิปไปนานนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะครับ ก็วันนี้ก็ เอ่อเป็น อีกวันหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตก ก็ ผมก็เลยว่า มีกิ่งนะครับนี่ครับ กิ่งสะเดามันนะครับ เนี่ยครับ สะเดามัน ไม่ได้ซื้อนะครับผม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 ตอนเองเนี่ยตอนเองตอนในสวนเนี่ยนะครับก็ วันนี้จะเอาไปลง ลงหลุมตรงที่ผมเตรียมแปลงไว้ว่าจะไว้ไว้ปลูกไว้เป็นเพื่อเอ่อ เอาไว้ให้ร่มเงาไก่ที่แบบอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะตอนนี้ในในในสวนผมมันจะเห็นมีตะขบอยู่สองต้นแล้วก็มีไผ่ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะผมย้ายจาก ที่ของผมไปเนี่ยแหละครับ ก็จะได้ ปลูก ให้มันร่มรื่นร่มเย็นอะไรเงี้ยครับก็ ก็มาคิดคิดดูแล้วก็ ปลูก สะเดามัน นะครับดีกว่าจะได้ เอ่อ ทนแล้งทนฝนทนร้อนอะไรดีครับก็งั้นเดี๋ยวไปเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเพื่อนไปดูที่ผมขุดปลูกครับ อ่านี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่ผมเอ่อตอนจากสวนผมนะครับก็ผมตอนไว้ประมาณเกือบ เกือบสิบห้ากิ่งนะก็เดี๋ยวจะแจกเพื่อนบ้านด้วย เพราะเพื่อนบ้านขอไว้สองกิ่งแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็กิ่งหนึ่งก็เขาก็จะปลูกไว้กินในครัวเรือนครอบครัวแจกลูกแจกหลานอะไรใครสนใจก็ ก็ปลูกได้นะเพราะว่าผมว่ามันเป็นพืชที่ทนแล้งมากสะเดาเนี่ย เออคือช่วงที่หน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหต้นอื่นนี่แย่หมดเลยแต่สะเดานี่ยืนยิ้มอยู่คนเดียวเลยครับใบนี่เขียวขนาดน้ำลดมั่งไม่ลดมั่งนะผมอ่ะ ก็มานึกภาพเออเราก็หาหาไม้ที่มันง่ายๆทนแล้งกับเข้ากับพื้นที่ได้ดีอะไรเงี้ยสะเดานะผมก็เลยเออตัดสินใจคุยกับภรรยาว่าเออเราปลูกสะเดามันเอาไว้เป็นร่มเงาให้ไก่ด้วยเพราะตรงตรงนี้ครับเพื่อนๆดู มันเป็นเล้าไก่ผมนะก็คือไก่ผมตอนนี้มันมันดีมันดีอย่างนึงคือตอนนี้ผมไปเอาตะขบมาปลูกเพื่อนๆตะขบเนี่ย เป็นร่มเงาให้ไก่ให้ไก่มันจะมายืนเล่นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยครับเพื่อนๆส่องดูไปดูดูตรงตรงต้นตะขบนะเนี่ย เนี่ยครับไก่มันก็จะมีเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะร่มรื่นไอ้พวกนี้ก็เป็นไผ่ไผ่ข้าวหลามกาบแดง อาจจะดูใบแห้งๆผมแยกจากกอมาเลยก็แต่คิดว่าน่าจะน่าจะรอดนะ เป็นไผ่ข้าวหลามนะครับก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจตามหัวไร่ปลายนาตาม ตามท้องนาหรือที่มีพื้นที่นะปลูกไม่ได้ครับสะเดามันบางคนก็ว่ากินไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรครับบางทีก็ ก็ขอให้มีนะเวลานึกอยากกินเราก็เออมาเด็ดมาตัดมาได้แล้วก็อย่างคือ ทำกิ่งขายก็ได้นะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะทำบางทีเราไม่ได้ขายแพงเพิงอะไรหรอกก็ค่าตอนค่าขุยมะพร้าวนะ ก็วันข้างหน้าก็ผมก็คิดไปในรูปแบบนั้นนะนะก็คือถามว่าบางคนเขาเอ้ยสะเดาขมกินดีกว่าก็แล้วแต่นะครับก็ ผมก็กินหมดอะก็ หลักๆเลยก็ปลูกให้มันมีร่มรื่นมีร่มเงาแล้วก็ให้ไก่มันจะได้เดินหากินได้สะดวกสบายนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใครที่สนใจจะปลูกปลูกเลยครับก็ไม้เราควบคุมได้บางคนว่าโตแล้วมันจะงั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เราควบคุมมันได้อะไรยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่วงนี้ก็จะหายจากคลิปไปนานหน่อยเพราะว่างานเยอะครับเพราะว่า มีภาระให้ทำแล้วก็ช่วงนี้ก็งุนง่วนอยู่กับการรดน้ำพอดีช่วงนี้ ฝนไม่ค่อยตกก็มาตกเมื่อคืนนะครับที่ตกอย่างหนักก็ค่อยยังชั่วไงพอมีชีวิตยาชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะครับก็ไงพบกันใหม่ครับ อี พี หน้า อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ